สวัสดีค่ะนักเรียน อืม ยังไม่ได้สอนเรื่องคุณค่าที่ได้รับลิลิตตะเลอ่า sorry อ่า โคลนติดล้อใช่ไหมคะ อ่ะ เรามาดูกันนะนักเรียน คุณค่าด้านเนื้อหานะคะ โคลนติดล้อเนี่ยเป็นเรื่องที่เหมือนสะท้อนสังคมในสมัยรัชกาลที่หกเนาะ รูปแบบบทความเรื่องโคลนติดล้อที่เราเรียนเนี่ยเป็นตอนที่สี่นะคะ เรื่องความนิยมเป็นเสมียน อ่ะ เขียนลงไป ความนิยมเป็นเสมียน เสมียนจำได้ไหม เสมียนแปลว่าอะไร เคยพูดแล้ว เสมียนเนี่ยเป็นทำ เป็นการทำงานเกี่ยวกับเอกสาร เป็นการทำงานเกี่ยวกับหนังสือนะคะ เสมียนเนาะ เป็นงานเขียนประเภทร้อยแก้ว เป็นบทความนะคะ ร้อยแก้วเนาะ ให้ความรู้ความคิดนะคะ ให้ความรู้ความคิดเกี่ยวกับยุคสมัยสมัยรัชกาลที่หกเนาะ แล้วก็รัชกาลที่หกเนี่ยแต่งไว้มีเนื้อหาที่สร้างสรรค์แล้วก็ทรงคุณค่ามากๆเลยนะคะ เรามาดูองค์ประกอบของเรื่องอันแรกนะคะ สาระสำคัญ เป็นการแสดงแนวคิดเรื่องค่านิยมเกี่ยวกับอาชีพนะคะ ค่านิยมเกี่ยวกับอาชีพที่คนทั่วไปเนี่ยจะนิยมจะยกย่องข้าราชการแล้วก็ผู้ที่ทำงานในสำ- สำนักงานเนี่ยจนมองไม่เห็นความสำคัญของอาชีพอื่นๆนะคะ อันนี้เป็นการสะท้อนแนวคิดความคิดนะคะ ใน ในสมัยรัชกาลที่หกเนาะ อาชีพที่คนทั่วไปมักนิยม ยกย่องข้าราชการค่ะ ทุกวันนี้ก็ยังเป็นใช่ไหมนักเรียน นักเรียนมองเห็นภาพไหม ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่นะเรื่องข้าราชการเนี่ย และผู้ที่ทำงานในสำนักงาน ในสำนักงานจนมอง มองข้ามความสำคัญของอาชีพอื่นๆเลยนะคะ อ่า เสมือนกับโคลนนะคะ ที่ติดอยู่ที่ล้อรถเนาะ เสมือนกับโคลน โคลนเนี่ยถือว่าเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคนะคะ ที่ติดล้อรถ ล้อรถเนี่ย อ่า คือการที่เรามุ่งไปข้างหน้าเนาะ โคลนติดล้อนี่เป็นอุปลักษณ์นะนักเรียน ชื่อเรื่องเนี่ยก็เป็นอุปลักษณ์แหละ เป็นการเปรียบเป็นเนาะ อ่ะ ต่อมาเรามาดูโครงเรื่องนะคะ มีการลำดับเรื่องราวตามลักษณะของบทความของการเขียนบทความเป๊ะๆเลยนะคะ การเขียน บทความซึ่งมีองค์ประกอบมีส่วนประกอบทั้งสิ้นสามส่วนก็จะมีส่วนนำเนื้อเรื่องแล้วก็ส่วนสรุปหรือว่าส่วนท้ายนั่นเองนะคะเรามาดูส่วนนำส่วนนำเนี่ยมีการใช้ข้อความที่ต่อเนื่องจากบทที่สามนักเรียนอย่าลืมว่าไอตัวเรื่องโคลนติดล้อค่ะมีทั้งสิ้นสิบสองเรื่องมีทั้งสิ้นสิบสองบทนะคะมีสิบสองบทเรื่องที่เราเรียนเนี่ยเป็นเรื่องที่สี่นะคะความนิยมเป็นเสมียน มีทั้งสิ้น สิบสองบท นะคะอ่าเรื่องที่สามเนี่ยมันมันมันต่อเนื่องกันนะนักเรียนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองมันต่อเนื่องกันนะคะซึ่งเรื่องที่สี่เนี่ยมันต่อเรื่องจากมันต่อเนื่องจากเรื่องที่สามนะคะซึ่งเรื่องที่สามเนี่ยคือเรื่องอะไรเรื่องที่สามเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบูชาหนังสือจนเกินเหตุ การ บูชา หนังสือ จนเกินเหตุนะคะ จนเกินเหตุ และทีเนี้ยเขาก็เลยบอกว่าผู้ที่อ่านบทความเรื่องโคลนติดล้อที่ลงในหนังสือพิมพ์อาสยาม Observer เนี่ยจะเห็นได้ว่าจะเห็นเห็นถึงอะไรเห็นถึงการเชื่อมโยงเข้าสู่เนื้อหานะคะ การเชื่อมโยง เข้าสู่เนื้อหา ที่ผู้ประพันธ์เปิดประเด็นนะคะ ที่ผู้ ประพันธ์ เปิดประเด็น โอ้ ที่ผู้ประพันธ์เปิดประเด็นอะ เปิดประเด็นถึงอะไรถึงความเสียหายที่จะตามมาเมื่อ เมื่อบุคคลหรือเมื่อประชากรประชาชนเนี่ยเข้าสู่ระบบการศึกษาหรือมีการศึกษามากขึ้นนะคะท่านก็มองว่าโอ๊ยการศึกษาเนี่ยเรารู้มันเป็นเรื่องที่ดีนะแต่ว่าเราคิดว่าพอสังคมหรือประชาชนมีแนวคิดแบบเนี้ยมันก็เลยทำให้การศึกษาเนี่ยมันดูน่ารำคาญอะผู้ที่ได้รับการศึกษาน่ารำคาญอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเรามาดูเนื้อเรื่องนะคะเนื้อเรื่องเนี่ยแบ่งออกทั้งสิ้นเนี่ยมีทั้งหมดเจ็ดย่อหน้านะคะแต่ละแต่ละเรื่องเนี่ยก็จะมีความเขาเรียกว่าอะไรนะ ก็จะมีความเชื่อมโยงกันเป็นลำดับนะคะอ่ะแต่ละเรื่อง แต่ละเรื่องโยงกันเป็นลำดับ เป็นลำดับ เป็นลำดับนะคะอ่ะตั้งแต่การให้ความหวัง ในอนาคตพอเราเรียนจบการศึกษาไปโดยที่อ่ะตัวประชาชนในเรื่องเนี่ยตัวผู้ที่ศึกษาในเรื่องเนี่ยไม่ จำไม่ได้หรืออาจจะแบบลืมไปว่าเฮ้ยลืมดูพื้นหลังของตัวเองนะว่าจริงๆอ่ะในสมัยนั้นนะคะสังคมไทยอ่ะ เป็นสังคมแห่งเกษตรกรรมนะคะท่านไม่ได้มองว่าเสมียนเนี่ย ไม่มีประโยชน์นะเพียงแค่ว่าอาชีพสังคมแล้วก็เออ sorry อาชีพเกษตรกรรมเนี่ยเขามีความสำคัญมากกว่าแต่ไม่ได้ไม่ได้ด้อยค่าเสมียนนะคะ เกษตรกรรม อ่ะแต่ละย่อหน้าเนี่ยมีการยกตัวอย่างอธิบายเพราะฉะนั้นเวลาเราอ่านเนี่ยมันก็เลยจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะอ่ะเรามาดูส่วนท้ายส่วนท้ายเนี่ยผู้ประพันธ์เนี่ยได้กล่าวถึงวิธีการแก้ปัญหานะคะโดยใช้กลวิธีการปิดเรื่องเป็นการทำยังไง เป็นการใช้คำถามบรรทัดสุดท้ายถามว่าอะไร จำได้ไหมเนื้อเรื่องย่อน่ะที่เราเรียนกันอะ ถามว่าเพราะฉะนั้น ท่าน จะไม่ช่วยกันบ้างหรือนะคะ ฉะนั้น ท่าน จะไม่ ช่วยกัน บ้างหรืออ่าเรามาดูนะคะในเรื่องเนี่ยพระองค์เนี่ยรัชกาลที่หกหรือผู้แต่งเนี่ยใส่ question mark ลงไปใช่ไหมใส่ลงไปตัวนี้มันเป็นอ่าสัญลักษณ์ของของตะวันตกนะคะของการเขียนงานตะวันตกถ้าเป็นภาษาไทยเนี่ยจะไม่ใส่นะคะอ่าครูเคยเรียนในตอนม สี่ครูจำได้เลยมีคุณครูมีอาจารย์บอกว่าถ้าเป็นภาษาไทยไม่ต้องใส่นะลูกอันนี้มันเป็นเครื่องหมายของของต่างชาติเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าครูคิดว่าที่รัชกาลที่หกเนี่ยใส่มาเพราะอะไรเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยมันเพิ่งได้รับอิทธิพลจากตะวันตกเข้ามาใหม่ๆเนาะ อ่ะต่อมาเรามาดูกลวิธีการแต่งนะคะกลวิธีการแต่งเรื่องโคลนติดล้อตอนความนิยมเป็นเสมียนเนี่ยผู้ผู้ประพันธ์นะคะมีกลวิธีการเขียนที่เป็นยังไง ที่ชวนอ่านน่าติดตามนะคะ น่าติดตามเพราะอะไรเพราะว่ามันมีการเรียงลำดับเนื้อหาเป็นขั้นเป็นตอนอ่านแล้วเข้าใจง่ายตอนนี้เราอยู่รัชกาลที่สิบเราไปอ่านงานเขียนรัชกาลที่หกเรายังเข้าใจเรายังเก็ตเลยเพราะอะไรเพราะมันอ่านง่ายไง เออเพราะมันอ่านง่ายนะคะมีการแบ่งย่อหน้าสั้นยาวสลับกันไปมามีทั้งสิ้นสิบเอ็ดตอนนะคะแต่ละย่อหน้าเนี่ยมันก็จะมีประเด็นสำคัญสำคัญของมันอยู่นะคะมีเนื้อหาสาระที่มันสำคัญเนาะแล้วทีนี้มันก็มีการนำเสนอยังไงต่อเนื่องนักเรียนอย่าลืมว่ามันเชื่อมโยงกันตลอดทั้งหมดเลยทั้งเรื่องเลยนะคะโดยถ้าสมมติเราพูดไปถึงตอนที่หนึ่งนะคะมันจะมีการเริ่มต้นจากคำนำ ที่จูงใจให้ผู้อ่านเนี่ยเป็นยังไงสนใจติดตามนะคะนักเรียนอย่าลืมว่าเรื่องเนี้ยมันเอาลงหนังสือพิมพ์มันมีต่อมันมีต่อกันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเวลาจบเนี่ยเขาก็จะจบให้น่าติดตามนะคะจะจบให้น่าติดตาม ที่จูงใจ ให้ผู้อ่าน สนใจติดตาม โดยการนำเสนอปัญหาที่เกิดขึ้นจากอะไร โดยนำเสนอปัญหาที่เกิดขึ้นจากการให้การศึกษาแก่ประชาชนนะคะ โดยการนำเสนอปัญหาที่เกิดจากการให้การศึกษาแก่ประชาชน การให้การศึกษาแก่ประชาชน ซึ่งรัชกาลที่หกหรือว่าผู้ประพันธ์เนี่ยได้แสดงความคิดเห็นว่า เฮ้ย พอประชาชนน่ะจบการศึกษามาแล้วมีแนวคิดแบบเนี้ย มันก็เลยทำให้เกิดอะไร ก็เลยทำให้ผลที่ได้รับเนี่ยเป็นยังไง เป็นที่น่ารำคาญ เพราะอะไร พอคนได้รับการศึกษาเนี่ยก็จะมีความคิดว่า เออ ฉันจะไม่ไปทำงานที่ที่คนไม่รู้หนังสือเขาทำกันหรอก เนาะ ก็จะมีความหยิ่ง ก็จะมีความแบบยโสอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีเนี้ยในส่วนเนื้อหาที่ที่นำเสนอแต่ละย่อหน้าเนี่ยนักเรียนผู้แต่งหรือว่ารัชกาลที่หกนะคะ ได้อธิบายเนื้อความสำคัญ มีการแสดงเหตุแสดงผล มีการใช้ตัวอย่างประกอบนะคะ บางครั้งเนี่ยมีการกระตุ้นให้ผู้อ่านเนี่ยใช้ให้ผู้อ่านคิด เออ ให้ผู้อ่านคิดโดยใช้ประโยคคำถามที่ไม่ต้องการคำตอบนะคะ โดยใช้คำถามที่ไม่ต้องการคำตอบที่ไม่ต้องการคำตอบ และสุดท้ายเนี่ยผู้แต่งเป็นยังไง ผู้แต่งเนี่ยจบเรื่องโดยการตั้งคำถามให้ผู้อ่านไปคิดต่อนะคะ โดยการตั้งคำถามให้ผู้อ่านนำไปคิดต่อ ตัวนี้มันเป็นกลวิธีที่ที่ที่ดีในในเขาเรียกว่าอะไรนะ ในการจบเรื่องเรื่องหนึ่งนะครูคิดว่า เพราะอะไร การนำไปคิดต่อเนี่ยมันสามารถตีความได้หลายรูปแบบนะคะ อ่ะโอเค อ่ะจดลงไป นักเรียน อ่ะจดลงไปนะอ่ะต่อมานะคะ เรามาดูคุณค่าด้านวรรณศิลป์ อันแรกเลยการสรรคำนะคะ เนื้อคนเนื้อเรื่องโคลนติดล้อเนี่ยมันมีการใช้ภาษาที่ง่าย ประชาชนอ่านแล้วเข้าใจอย่างครูอ่านเนี่ยก็ไม่ต้องตีความอะไรมากนะคะ แต่ทีเนี้ยมันใช้คำที่มีศิลปะ อ่า มันใช้คำที่มีศิลปะมันก็เลยทำให้งานเขียนชนิดเนี้ย งานเขียนประเภท งานเขียนเรื่องเนี้ยค่ะ น่าติดตามนะคะ เรามาดูอันแรกการใช้ถ้อยคำเรียบง่ายนะคะ ผู้แต่งหรือว่ารัชกาลที่หกเนี่ย อ่า สื่อความตรงไปตรงมานะคะ สื่อความตรงไป ตรงมา มีการใช้คำทับศัพท์ในเนื้อหา มีการใช้คำทับศัพท์เยอะมาก กุ๊กช็อปเอ่ย ออฟฟิศเอ่ยนะคะ ทับศัพท์ภาษาอังกฤษเนาะ เพราะว่ามีการศึกษาต่อ มีการศึกษาจากประเทศอังกฤษนะคะ อ่า เรื่องแบบเนี้ย เรื่อง เรื่องอะไรที่มันเกี่ยวกับอังกฤษเนี่ย จะปรากฏอยู่ในวรรณคดีรัชกาลที่หก เยอะมาก ปรากฏในงานเขียนเยอะมาก เยอะมากเพราะอะไร เพราะว่าพระองค์เนี่ยจบการศึกษามาจากยุโรปตะวันตกใช่ไหมล่ะ อ่ะ เช่นคำนี้เห็นไหม คำทับศัพท์มีการใช้คำทับศัพท์ เช่น นี่ไง งานออฟฟิศนะคะ งานออฟฟิศ อ่ะ ต่อมาเรามาดูการซ้ำคำนะคะ การซ้ำคำเนี่ย แทบจะทุกเรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นร้อยกรองร้อยแก้วนะคะ เพื่ออะไร เพื่อเน้นย้ำแล้วก็แสดงความหนักแน่นของข้อความนะคะ เพื่อเน้นย้ำ แสดงความหนักแน่น หนักแน่น ของข้อความทำให้ผู้อ่านเนี่ยเกิดอารมณ์คล้อยตามนะคะ ทำให้ผู้อ่านเกิดอารมณ์คล้อยตาม คล้อยตาม ตอนนี้มันเป็นเรื่องที่สร้างแรงจูงใจอยู่นะนักเรียน เป็นการสร้างแรงจูงใจอยู่นะคะ อ่ะ ย้ำคำยังไง เรามาดูนะคะ เช่นตัวอย่างที่ครูยกมาให้เลย ไม่มีใครเป็นการ เป็นการย้ำ เป็นการซ้ำคำว่าไม่มีใครนะคะ เรื่องตอนนี้มันเป็นตอนไหน มันเป็นตอนที่ อ่า เสมียนเนี่ยถูกยังไง ถูกถ่ายออก ถูกเทออกใช่ไหมคะ ทีนี้คนที่เป็นเสมียนมาทั้งชีวิตเนี่ย เขาก็ไม่สามารถที่จะไปประกอบอาชีพอื่นได้ใช่ไหมคะ ถ้าเป็นคนที่มีจิตสำนึกหรือว่ามีความคิดดีๆหน่อยก็จะไปอยู่ในที่ที่ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครรู้จัก ไม่มีใครรัก ไม่มีใครอะไรนะคะ เป็นการลงเอยอย่างมืดแห่งชีวิต เป็นการลง เป็นการลงเอยอย่างมืดแห่งชีวิตที่มืดไม่มีสาระนะคะ ตัวเนี้ยเป็นการบอกว่าการจบชีวิตครั้งเนี้ย เพราะว่าตัวเองไม่มีงานทำต่อเป็นอะไรที่ไร้สาระมาก รัชกาลที่หกก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นการย้ำคำว่าไม่มีใครเพื่อที่ให้ผู้อ่านเนี่ยรู้สึกว่าเออมันไม่มีใครจริงๆว่ะ มัน มันเหงา มันเคว้งคว้าง มัน มันสิ้นสุด มันแบบว่าอับจนหนทางจริงๆนะคะ อันนี้คือการซ้ำคำเนาะ ต่อมาเรามาดูการใช้โวหาร โวหารคืออะไร โวหารคืออะไร โวหารในที่เนี้ยคือโวหารภาพพจน์นะคะ คือการใช้ถ้อยคำอย่างมีชั้นเชิงเนาะ แล้วก็เป็นการแสดงข้อความที่ออกมาในทำนองต่างๆ ซึ่งโวหารที่เราคุ้นเคยนะ ใน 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 ในโคลนติดล้อตอนความนิยมเป็นเสมียนเนี่ย จะมีโวหารเด่นๆ ปรากฏโวหารเด่นๆอยู่สองอันก็จะมีอุปมาโวหาร อ่ะ เขียน เขียนเลยดีกว่า มีอะไร อุปมาโวหารเนาะ อุปมาโวหารก็คือ การเปรียบเหมือนนะคะ เปรียบเหมือนเนาะ ก็จะมีคำที่มันแบบว่าเป็นการเปรียบเทียบสิ่งหนึ่งให้เหมือนกับอีกสิ่งหนึ่งโดยมีคำเชื่อมนะคะ อุปมาโวหารเนี่ยคำเชื่อมจะชัดเจนมากนะคะ อ่า เช่นคำว่าดุจดั่งราว ราวกับเปรียบประดุจเฉก ปานประหนึ่งเพียง อ่า ยังไงอีก เช่น ปัญญาประดุจดั่งอาวุธ อ่า หรือแม้กระทั่งความรักเนี่ยเหมือนยาขมเป็นต้นนะคะ โวหารที่สองที่ปรากฏในเรื่องอย่างชัดเจนเนี่ยก็คืออุปลักษณ์ อุปลักษณ์เป็นการเปรียบเป็นนะ เป็นการเปรียบเป็นเนาะ อ่า เช่น กีฬาเป็นยาวิเศษ คล้ายกับอุปมาเลยนักเรียน แต่ว่า อ่า เป็นการเปรียบเทียบ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันเหมือนกับอุปมาโวหาร คือเป็นการเปรียบเทียบเหมือนกันนะคะ แต่ว่าการเปรียบเทียบสิ่งหนึ่งเนี่ย เป็นอีกสิ่งหนึ่งจะไม่กล่าวโดยตรง ตัวอุปมาเนี่ยจะกล่าวโดยตรงนะคะ จะมีคำเชื่อมอย่างชัดเจน ส่วนอุปลักษณ์เนี่ยจะไม่กล่าวโดยตรงนะคะ แต่ว่าจะใช้วิธีที่กล่าวเป็นนัยให้ ให้เราเนี่ยเข้าใจเองนะคะ ที่สำคัญเนี่ยไม่มีคำเชื่อมนะคะ เช่น กีฬา กีฬาเป็นยาวิเศษ หรือแม้กระทั่งโคลนติดล้อ โคลนในที่นี้คืออะไร โคลนในที่นี้ก็คืออุปสรรคก็คือปัญหา ล้อในที่นี้คือชีวิต หรือแม้กระทั่งประเทศที่มันต้องเคลื่อนไปข้างหน้าเป็นต้นนะคะ อ่ะ การใช้โวหารเนาะ นักเรียนเรามาดูการใช้โวหารทำให้ผู้อ่านเนี่ยเป็นยังไง ไม่ว่าจะเป็นอุปมาหรืออุปลักษณ์เนี่ย มันจะทำให้ผู้อ่านเนี่ยเห็นภาพ เห็นภาพนะคะ เห็นภาพนะคะ แล้วก็เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะ เข้าใจชัดเจนมากขึ้นนะคะ เช่น อ่า ชื่อเรื่องบทความเรื่องโคลนติดล้อเลยนักเรียน โคลนติดล้อเลยนะคะ เช่น ชื่อเรื่องโคลนติดล้อเลย เป็นการใช้ภาพพจน์ประเภทไหน ประเภทอุปลักษณ์นะคะ ประเภทอุปลักษณ์เนาะ ประเภทอุปลักษณ์โคลนเนี่ยหมายถึงอะไร หมายถึงปัญหาอุปสรรคที่กีดขวางความเจริญของประเทศในเรื่องอะเนาะ หมายถึงปัญหา ที่มันไม่ที่ประเทศไม่สามารถเคลื่อนไปข้างหน้าได้ เขาก็ เอ่อ ท่านก็มีการสื่อ มีการสื่อให้เห็นว่า เฮ้ย ตัวโคลนเนี่ย เหมือนกับความคิดของคนรุ่นใหม่ที่มองว่าเสมียนเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ ที่ ที่ ที่จำเป็น มันเป็นสิ่งที่สร้างผลประโยชน์ให้แก่ประเทศมากกว่าอาชีพอื่นๆนะคะ ก็ถือว่าตัวเนี้ยความคิดชุดความคิดตรงเนี้ยเหมือนกับเป็นปัญหา เหมือนกับเป็นโคลนเลย อ่า เป็นต้นนะคะ ความเจริญของประเทศชาติ นะคะ เหมือนโคลนที่ติดที่ล้อเนาะ ทำให้รถเนี่ยเคลื่อนไม่สะดวกนะคะ อ่ะ อันนี้เนี่ยใส่มาทำไมก็ไม่รู้นะ ตอนทำชีทน่าจะแบบเบลอๆ เดี๋ยวขอเอาออกก่อน ต่อมาเนี่ยเขาบอกว่านอกจากนี้ยังมีการใช้ อ่า อุปมาด้วยใช่ไหมคะ อุปมาด้วยเนาะ มีการใช้อุปมาด้วย เป็นการใช้ความเปรียบทำให้ผู้อ่านเนี่ยเกิดอารมณ์เกิดความรู้สึกคล้อยตามแล้วก็เห็นด้วย นักเรียนอย่าลืมว่าเรื่องนี้มันเป็นการคล้ายๆโน้มน้าวใจหรือเป็นการเขาเรียกว่าอะไรนะ ชี้นำสังคมให้มองเห็นอาชีพอื่นสำคัญ นักเรียน นักเรียนอย่าลืมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้แต่งเนี่ยก็เลยมีการใช้อุปมาด้วยนะคะ เป็นการใช้ความเปรียบเนาะ ทำให้ผู้อ่านเนี่ยเกิดอะไร ให้ผู้อ่านเกิดความรู้สึกคล้อยตาม เกิดความรู้สึก อยากกินน้ำหวานจังเลยอะนักเรียน ความรู้สึก คล้อยตามและเห็นด้วย เหมือนกับตัวอย่างที่ครูยกมาเลย ตรงนี้นักเรียนดู ดู ดูตรงนี้ นี่ อยากเปลี่ยนสีเอาสีนี้แล้วกัน อ่า ตัวอย่าง <laughs> ยกมาเชอร์ ทำไมเชอร์ยกตัวอย่างมาเยอะจัง อ่ะ ตรงนี้ ตรงไหนนะ แป๊บนึงขอดูก่อนนะ อ่ะ นี่นี่ ตรงนี้ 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 ถ้าจะเปรียบพืชที่เขาได้ทำให้งอก ต้องนับว่าน้อยกว่าผลที่เขาได้กินเข้าไป ตรงนี้เป็นอุปมานะคะ เปรียบอะไร ถ้าจะเปรียบเห็นไหมมีคำเชื่อม ถ้าจะเปรียบพืช ที่เขาทำให้งอกก็คือ พืชคือการงานที่เขาทำให้งอกคือประโยชน์ งอกคือประโยชน์ มันน้อยกว่าผล มันน้อยกว่าผล เขาเรียกว่าอะไรนะ ผลตอบรับ อ่ะ เดี๋ยวครูเขียนให้ เดี๋ยวครูเขียนให้นะคะ ไอตัวพืชเนี่ยคืองาน คือเขาเรียกว่าอะไรนะ คืองาน คือสิ่งที่เขาได้ทำเนาะ งอก งอกก็คือความเจริญ ความเจริญเนาะ ถ้าจะเปรียบงาน ถ้าจะเปรียบพืช พืชก็คืองาน พืชก็คือสิ่งที่เขาทำเนี่ย ที่เขาทำเนี่ย มันเจริญ มันงอกงาม น้อยกว่าผล ผลก็คือผลประโยชน์ สิ่งที่เขาได้รับ มันน้อยมากกว่าสิ่งที่เขาได้รับนะคะ อ่ะ ได้กินเข้าไป การได้กินคือการได้รับเนาะ อ่ะ คือการได้รับ อันนี้คืออุปมานะคะ คืออุปมาเนาะ อ่ะ ซูมให้ดู อ่ะ ต่อมาเรามาดูนะคะ คุณค่าด้านสังคม คุณค่าด้านสังคมนะคะ สะท้อนอะไรบ้าง สะท้อนเกี่ยวกับสังคมไทย ผู้อ่านอ่านเรื่องโคลนติดล้อเนี่ยจะมองเห็นอะไร นักเรียนเวลาอ่านเนี่ย เรามองเห็นสภาพสังคมในสมัยรัชกาลที่หกได้เลยนะ เช่นมีการใช้เส้นสายใช่ไหม สภาพสังคม และค่านิยม อ่า ค่านิยมในการแต่งตัว ค่านิยมในการใช้เงินฟุ่มเฟือยเพื่ออะไร เพื่ออะไร เพื่อ อืม เขาเรียกว่าอะไรนะ เพื่อให้สามารถเข้าสังคมได้ สังคมเสมียนนะเนาะ เช่น ค่านิยมสังคมที่ต้องยกย่องข้าราชการ ค่านิยม สังคม ที่ยกย่อง การเป็นข้าราชการทุกวันนี้ยังเป็นอยู่นะนักเรียน ด้วยความที่ชุดความคิดของคนในสมัยก่อนเนี่ย อ่า มองว่าราชการเนี่ยเป็นอาชีพที่มัน ที่มันมั่นคง ที่มันมั่นคง เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่ผู้ใหญ่เขาปลูกฝังเรา เออ ไปเป็นครูสิ ไปเป็นหมอสิ ไปเป็นทหารสิ ไปเป็นตำรวจสิ ไปเป็นอะไรที่เป็นข้าราชการ ถึงจะดี ถึงจะมั่นคง ชุดความคิดตรงเนี้ย ยังถ่ายทอดมาสู่คนปัจจุบันนี้อยู่เลย ทุกคนยังมีการแย่งชิง แข่งแย่ง ใน ในพื้นที่ อ่า แข่งแย่งพื้นที่ พื้นที่อะไร พื้นที่ในตำแหน่งต่างๆ ในระบบราชการอยู่เลย เพราะอะไร เพราะว่าผู้ใหญ่เนี่ยปลูกฝังมาว่า เอ้ย ราชการมันมั่นคง หมอมันดีนะ ตำรวจมันโอเคนะ ก็เลยทำให้เด็กยุคนี้มีการ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไขว่คว้า มีการขวนขวายที่จะไปอยู่ ไปอยู่ในระบบราชการนะคะ ทุกวันนี้ยังเป็นอยู่เนาะ อ่า ทำให้ผู้ที่มีการศึกษา มีการศึกษา ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองหลวงนะคะ ไม่กลับไปภูมิลำเนาเดิมของตน ไม่กลับไปประกอบอาชีพ อ่า ตามตัวอย่างที่ยกมาเลยค่ะ ที่บอกประมาณว่าฉันจะไม่กลับ อ๋อ ฉันจะไม่กลับไปทำงานที่คนไม่รู้หนังสือเขาทำ ที่ภูมิลำเนาเดิมของตน นะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยงาน งานเกษตรกรรมเนี่ยถือว่าขับเคลื่อนประเทศได้ดีมากนะคะ เห็นไหม เขาก็บอกไว้ว่า เขาเนี่ยเป็นผู้ที่ได้รับการศึกษามาจากโรงเรียนและไม่ควรจะเสียเวลาไปทำงานชนิดที่คนไม่รู้หนังสือเขาทำเพราะอะไร เพราะเขาไม่อยากจะลืมวิชาความรู้ที่เขาได้รับมาไง เพราะเหตุผลนี้แหละ เขาก็เลย สู้สมัครอยู่รอดในกรุงเทพในเมืองหลวงดีกว่า ด้วยเงินเดือนแค่สิบห้าหรือยี่สิบบาทนะคะ ดีกว่ากลับไปประกอบอาชีพที่มันแบบ ที่ที่ที่คนไม่รู้หนังสือเขาทำ ซึ่งอาชีพที่คนไม่รู้หนังสือเขาทำตรงเนี้ย มันสามารถเพิ่มพูนความสมบูรณ์และทำให้ประเทศเนี่ยเจริญได้ได้ดีมากขึ้นนะคะ อ่ะ ต่อมา ค่านิยมผิดๆ ค่านิยมผิดๆของผู้ที่นิยมเป็นเสมียน ซึ่งส่งผลให้อะไร ส่งผลให้ตัวเขาเองนะคะ ต้องอดทนต่อความลำบาก ต้องอดทน ต่อความลำบาก นะคะ คือ คืออะไร คือ เขาจะใช้จ่าย เขาเรียกว่าอะไร สุรุ่ยสุร่าย ใช้จ่ายเกินฐานะ เพราะอะไร เพราะอะไร เพื่อที่จะรักษาเกียรติแล้วก็รักษาหน้าของตน จะไม่มี ทางมาแบบให้คนอื่นพูดว่า เฮ้ย ยังไม่มีอันนี้หรอ เฮ้ย ยังไม่เคยทำตรงนี้หรอ ยังไม่เคยดูหนังเรื่องนี้หรอ นะคะ เพราะว่าเขาถือว่านั้นเป็นเกียรติยศ เป็นหน้าเป็นตาของตนนะคะ เนี่ย อย่างตัวอย่างที่ครูยกมาเลย เขามีเงินเดือนแค่สิบห้าบาทใช่ไหม แต่พ่อเสมียนเห็นไหมคะ ดูการใช้คำของรัชกาลที่หก ยังอุตส่าห์เนี่ย จำหน่ายจ่ายทรัพย์ต่างๆ เช่นการซื้อผ้าม่วงสีใส่ การใส่เสื้อขาว การใส่หมวกสักหลาดนะคะ เวลากลับมาจากออฟฟิศต้องทำยังไง ต้องใส่กางเกงแพรจีน ต้องไปดูหนังอาทิตย์ละสองครั้งเป็นอย่างน้อย และต้องไปกินข้าวที่กุ๊กช็อปเป็นต้นนะคะ อันเนี้ยเป็นการพูดถึงค่านิยมผิดๆ มันเป็นการสะท้อนสังคมหรือว่าสะท้อนความคิดของคนในสมัยรัชกาลที่หกนะคะ อ่ะ ต่อมาสุดท้ายละ สะท้อนข้อคิดเพื่อนำไปใช้ไปดำเนินชีวิตเนาะ บทความเรื่องโคลนติดล้อนะ มีการให้ข้อคิดให้คุณค่าเยอะมากนักเรียน ซึ่งทุกวันนี้ยังสามารถเอามาปรับใช้ได้ดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไม่ควรลืมรากฐานของตนเอง ควร ลืม รากฐาน ของตนเอง เรื่องอะไรอีก เรื่องไม่ดูถูกอาชีพเกษตรกรรม อะไรอีก ไม่ควรใช้จ่ายให้เกินรายได้ของตัวเองนะคะ ที่สำคัญเนี่ย คือควรรู้จักใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองเนี่ยไปสร้างประโยชน์ให้แก่สังคมได้อย่างเต็มที่ รัชกาลที่หกมองว่าการเป็นเสมียนเนี่ย ไม่สามารถที่จะสร้างประโยชน์ให้ประเทศชาติให้บ้านเมืองได้อย่างเต็มที่เท่าไหร่ ยิ่งเสมียนล้นเนี่ย ยิ่งยิ่งยิ่งไม่สามารถขับเคลื่อนประเทศได้เป็นอย่างดี เสมียนเสมียนเหมือนเป็นงาน เป็นงานส่วนเล็กๆที่ถามว่ามีประโยชน์ไหมก็มีแต่ว่าไม่ได้มากขนาดนั้นนะคะ พอคนรุ่นใหม่เขานิยมเป็นเสมียนกันเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นว่าอ๋อประเทศเนี่ยเหมือนกับมีโคลนเลย เหมือนกับมีโคลนมาติดล้อเลยทำให้ประเทศเนี่ยเจริญได้ช้าขึ้น ถามว่าโคลนติดล้อรถมันไปต่อได้ไหมมันไปต่อได้แต่มันไปแบบไม่สะดวกใช่ไหมล่ะ สังคม อย่างเต็มที่ ก็จบแล้วนะคะ ก็จบแล้วสำหรับความนิยมเป็นเสมียนในเรื่องโคลนติดล้ออ่ะเดี๋ยวขออนุญาตสรุปหน่อยนะคะ ครูคิดว่าการนำข้อคิดที่ได้รับจากจากเรื่องโคลนติดล้อเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันหรือชีวิตจริงๆของนักเรียนเนี่ยเป็นการเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนแนวคิดเปลี่ยนทัศนะซึ่งถ้านักเรียนเห็นด้วยกับความคิดกับแนวพระราชดำริของรัชกาลที่หกเนี่ย ตัวนักเรียนเองเนี่ยคือจะเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ทิ้งภูมิลำเนาที่เคยเป็นมาแต่เราเติบโตมาในกรุงเทพอะเนาะก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าทิ้งได้หรือเปล่าแต่อันเนี้ยมันมันพูดถึง อ่าคนในยุคสมัยก่อนที่เข้ามาเรียนในเมืองหลวงเนาะอ่าเขาก็บอกว่ามันเป็นที่น่ายินดีนะที่แบบว่าเรื่องเนี้ยได้มา อยู่ในหลักสูตรให้นักเรียนได้เรียนอะเพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นการปลูกฝังให้นักเรียนเนี่ยมีจิตสำนึกนะคะไม่ให้ลืมท้องถิ่นเดิมของตัวเองทุกวันนี้เรามองต่างจังหวัดเป็นอะไรเป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปหมดใช่ไหม ใช่ไหม เราเนี่ยเป็นคนเมืองกรุงนะเป็นคนกรุงเทพนะอะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ยเขาก็เลยมีการปลูกจิตสำนึกว่าไม่ว่าจะอาชีพไหนหรืออยู่ที่ที่ไหนเนี่ยถือว่าสามารถสร้างคุณประโยชน์ให้แก่ประเทศได้เช่นเดียวกันนะคะเรื่องนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ